สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ สี่ สิงหา สองห้าสองเจ็ด กันนะคะ ว่าราคาทองวันนี้จะแตะถึง สามหมื่น กันหรือเปล่านะคะ แล้วก็เราจะมาอัปเดตกราฟต่างประเทศกันแบบเรียลไทม์กันเลยทีเดียวว่าจะปิดที่เท่าไหร่แล้วก็จะเปิดกันที่เท่าไหร่นะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ราคาทองแท่งนะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ก็ถือว่าราคาปรับลดลงจากเมื่อวานอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ เราจะมาดูตัวต่อไปคือราคาทองอ้างอิงจากต่างประเทศนะคะ
ค่ะ เราจะมาดูกราฟต่างประเทศกันนะคะ ก็คือล่าสุดของวันที่สามปิดอยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดแปดจุดหกศูนย์ นะคะ เวลา ยี่สิบสองจุดสี่สิบสอง น.นะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันต่อในส่วนของทองดอลลาร์นะคะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้าจุดสองหนึ่งเก้า นะคะ แล้วก็ปิดอยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดหกจุดศูนย์สองสี่ ปรับขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตัวต่อตัวต่อไปก็คือเงินดอลลาร์นะคะ ต่อบาทไทยเปิดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าเจ็ด ปิดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสองสอง ลดลงอยู่ที่ ลบศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เราจะมาดูราคาทองรูปพรรณของวันนี้นะคะ เป็นราคาทองแต่ละประเภท ซึ่งราคาทองนี้ยังไม่รวมค่ากำเนิดนะคะ เพราะว่าค่ากำเนิดของแต่ละร้านจะราคาไม่เหมือนกัน ก็ขอจบการรายงานทองเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ